สิ่งตัวเมียน่าเสียแล้วสิ
ใครอยากให้ผมต้อนลำตัดด่าอีนี่กลับขอเสียงปรบมือให้ผมหน่อยครับ
อ่า
แหมแหมแฟนคลับกูเป็นไง
เอาสิอยู่ที่มันใช่ไหมล่ะ ได้เลยดิ ลองเนี่ย
เก่งจังดังจริง เจอเสื้อผู้หญิง เยอะหญิงยวนยี
ทำไม
ด่าขาดขาด ชาติผู้ชาย มึงด่าขาดขาด ชาติผู้ชายเรียวงามจับงาน กระทุ้งสิในปลายหัวปีเป๊โป เก่งจังดังจริงเจอเสื้อผู้หญิงเยอะหญิงยวนยี เก่งจังดังจริงเจอเสื้อผู้หญิงเยอะหญิงยวนยีด่าขาดขาดชาติผู้ชาย
ปากดีนะ
ด่าขาดขาดชาติผู้ชายเรียวงามจับงาน กระทุ้งสิในปลายหัวปี
กูไม่กลัวมึงหรอก
ทำไมมึง
มึงกระทุ้งมาสิ
อ๋อมึงชอบอยู่หัวปี
เออกูชอบ
ลิเกคืนนี้ดีขนาดแถมยังมีลำตามแถมมา น้องเพลงนี้ต้องพา เจอสะคุณเพชร
เจอตัว
จะร้องว่าเผ็ดมีเผ็ด ลองดูก็ได้ ว่าใครจะกระเด็น
กระเด็นที่ตัวขนาดเนี้ย
เพื่อคืนนี้เราเน้นฉากนี้ มาเจออีสิงสมิงสาว มาร้องเกินกล่าวประกาศด่าผมไอเฮียเสียชาติ จะแหล่เนื้อเอาไปผัดถูชี หากหมดปัญญาบอกแย่ ให้ไปเรียกแม่กราบหมอ ถ้ากราบน้องแพรว
ทำไม
กราบแล้วแล้วก็
จ้ะ
จะกราบที่ตรง ฟ้าหม้อบารมี
มึงมีหม้อกับกูด้วยเหรอ
อ่ะ กราบมึงกูกราบมึงมึงฟังเรื่องกูร้องไหมเนี่ย เอาเขินเขินเขิน
มันเริ่มเบอร์
เขิน
มึงด่ากูก็ด่าไม่ได้
แล้วกูลืมเลยนะ
มันต้องฝาหม้อก่อนแล้ว
ฟ้าหม้อบารมี บอกจะจับหัวขัด ยัดวางคางแค่ให้ขังหน้ากูเน่าเจอหัวนอกหัวในมาได้จะหนาว มึงจะเสือกถึงหัวเน่าในอีนี่ บอกจะจับหัวขาด ยัดวางคาเออ พี่ก็ไม่ภาวะหวั่นไหว
ทำไม
สักแล้วไม่กลัว หัวเท่ากระบอกไฟ
ขนาดนั้นเลยเนาะ
เอาก็หัวปีมึงยังไม่กลัวเลยอะ
กูก็ไม่กลัว
เออ จะกระทุ้งแถวให้ตีตีแป้พอ เก่งจังดังจริงเจอเรือผู้หญิงเยอะหญิงยวนยี เก่งจังดังจริงเจอเรือผู้หญิงเยอะหญิงยวนยีด่าขาดขาดชาติผู้ชาย มึงด่าจะขาดชาติผู้ชายประเดี๋ยวมึงอาบจับงานกระทุงจะได้ปลายหัวปี มึงตบกูสองครั้งแล้วนะ
ทำไม
มันจะเป็นมันจะตายมันจะร้ายมันจะดีก็ต้องลองดูสิว่ามันจะเป็นได้ไป เต้นให้กูหน่อยเออเออเฮ้ย ครูครับฮะขอบคุณครับ
แม่ให้ใครคะ
อ๋อขอบคุณครับแม่ชอบใช่ไหมแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ มาได้เรื่อยๆเลย
เออ ครับผมมีใครชอบอีกไหมฮะ มันจะเป็นมันจะตายมันจะได้มันจะดีก็ต้องลองดูสิว่ามันจะเป็นได้ไป อยากได้เธอมาเป็นเมีย อยากได้เธอมาเป็นเมียแล้วน่าช่วยเชียร์ จะเลียนางไหม ไม่เป็นไร มึงขยะแขยงกูเหรอ